ที่ผมจะเอามาแชร์ในวันนี้นะครับ เป็นเทคนิคเพื่อหยุดการเล่าเรื่องยาวเหยียดของคู่สนทนาครับ เนื้อหาได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือขายดีด้วย เวลาเราคุยกับคนประเภทถามหนึ่งตอบสิบเนี่ยครับ บางครั้งเราก็ถามเป็นมารยาทไป แต่เขาก็ดันเล่ามายาวเหยียดอะไรเงี้ย แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะรู้ต่อแล้ว เช่นเราอาจจะถามไปเรื่องแค่ว่า งานวันนั้นสนุกไหมเขาก็อยู่อ๋อสนุกนะมีอันนู้นอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเหตุการณ์นั้นตอนยาวเลยแล้วเราก็แบบ โอเคเราเราเราจะตัดจบยังไงให้ไม่น่าเกลียดด้วยเงี้ยครับมีเทคนิค สาม ข้อมาแนะนำครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือยืดคำลงท้ายประโยคตอบรับให้ยาวขึ้นนั่นเองครับ เราอาจจะมีขานรับแบบว่าอ๋อเหรอ อืมจริงเหรอ ให้มันยืดออกไปครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเนี่ยจังหวะมันจะช้าลงแบบว่าแล้วเชียว แทนที่เราจะพูดแบบอ๋อจริงเหรอเออเอออ๋อเหรอยังไง แบบนี้จะยิ่งทำให้คนอยากจะพูดต่อครับ เราก็เลยต้องยืดมันให้นานขึ้น ข้อที่สองครับ เลื่อนการสนทนานี้ออกไปเป็นครั้งหน้าครับ ค่อยพูดต่อโอกาสหน้าแล้วกันเนี่ยครับ เช่นเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวไปทำอันนี้ก่อน แล้วก็จะได้หยุดการสนทนาตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้เป็นการขัดอะไรเขาด้วย เพราะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าต่อคราวหน้า ข้อที่สามเลยก็คือประโยคคลาสสิกครับทำเป็นเหมือนนึกขึ้นได้ว่ามีธุระต้องไป เราอาจจะอุทานว่าแบบ เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปตรงนี้ก่อนมา ไว้มาเจอกัน เฮ้ย เดี๋ยวมีนัดต่อ ซึ่งก็เป็นการที่ทำให้เขาหยุดประโยคแสนยืดยาวของเขาได้ แล้วก็เฟดไปเลยครับ ซึ่งถ้าบอกว่ามีธุระต่อหรือว่าเรานึกขึ้นได้ว่ามีสิ่งที่จะต้องทำเนี่ย เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดที่จะไปขัดการพูดของเขาด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆ สาม ข้อนะครับ ที่จะหยุดประโยคอันยืดยาวของคู่สนทนาของเรานะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้อีกก็กด follow ช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ